พุทธศิลป์ลำดับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสังฆาฏิพี่น้องครับ สังฆาฏิหลวงพ่อเงินนั้นพิมพ์นิยมจะหนาใหญ่นะฮะ หนานูนใหญ่ชัดเจนมาก นะครับ ด้านบนจะหนานูนใหญ่นะครับ ตรงกลางจะคอด ตรงกลางจะคอด นะครับข้างล่างจะสอบเล็กลงมาเล็กน้อย แล้วก็ ด้านล่างสุดก็จะคอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นเอกลักษณ์นะครับ หนานูนใหญ่ลากลงมา คอดตรงกลาง สองฝั่งเลย แล้วก็คอดตรงข้างล่าง บนหนาล่างสอบกลางคอดเรามาดูพุทธศิลป์กันนะครับ หนามากเห็นไหมครับ หนานูนใหญ่ฟืดลากลงมาเลยนี่ครับลากพาดไปจนถึงนะครับ ข้ามไหลไปเลยนะครับ นี่ครับตรงกลางคอดคอดทั้งสองฝั่งนะพี่น้องครับฝั่งนี้ก็คอด ฝั่งนี้ก็คอดเห็นไหมครับตรงกลางคอด แล้วด้านล่างก็จะเว้าเข้ามุมทั้งสองด้านเลย นี่ครับเว้าเป็นจริงเป็นจังเลยนะพี่น้องครับเว้า อย่างเด่นชัดเลย ฝั่งนี้ก็เว้าอย่างเด่นชัด ทำให้เป็นร่องสามเหลี่ยมตรงมือชนกันนี้ ฝั่งนี้ก็เว้าทำให้เป็นลักษณะของข้อมือ ด้านซ้ายอย่างชัดเจนเห็นไหมครับ จำไว้เลยนะครับหนาใหญ่ทะเลาะทอดลงมาเลยวืดลงมา มาถึงตรงนี้เว้านี่ครับ เว้านิดนึง มาถึงฝั่งนี้ก็เว้านิดนึงเห็นไหมครับ แล้วก็ลากลงมาแล้วก็ตรงข้างล่างนี่คอดแบบจริงเป็นจังเลย คอดแบบเป็นเหลี่ยมเป็นมุมให้เราได้เห็นเด่นชัดเลยนะครับชัดเจนมากนะครับพี่น้องครับต้องชัดแบบนี้นะฮะ ต้องชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะครับคือพุทธศิลป์ของ สังฆาฏินะครับเส้นสังฆาฏิ สวยงามมากครับ